โรงเรียนบ้านนางหลง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสาม ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนางหลง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายธนากรคงช่วย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านนางหลง เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านนางหลง เป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารและจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา ดำรงตนเป็นคนดี มีคุณธรรม ใส่ใจเทคโนโลยี พร้อมนำวิถีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนางหลง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน ซึ่งครบตามสาขาวิชาเอก และเพียงพอต่อทุกระดับชั้นเรียน โดยมีนายธนากรคงช่วย ผู้อำนวยการโรงเรียน ที่เป็นแกนนำสำคัญในการส่งเสริมครูและบุคลากร รวมทั้งนักเรียน ในการขับเคลื่อนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ครู บุคลากร นักเรียนโรงเรียนบ้านนางหลง มีผลงานต่างๆมากมาย โดยเฉพาะผลงานด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในด้านต่างๆ ซึ่งการันตีได้จากผลงานด้านคุณธรรมจริยธรรม ที่โรงเรียนบ้านนางหลงได้รับอย่างมากมาย เช่น โรงเรียนบ้านนางหลง ได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับสองดาว และได้กำลังจัดทำโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับสามดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโรงเรียนบ้านนางหลง ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการ กิจกรรมด้านคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง โดยมีการประชุมวางแผน และกำหนดนโยบาย ทิศทางในการพัฒนาโรงเรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียน แผนปฏิบัติการประจำปี โดยใช้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อตอบสนองอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความมีจิตอาสา และความพอเพียง โรงเรียนได้ดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา โดยการกำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม ค่ายยุวชนคุณธรรม เพื่อให้นักเรียนและผู้เข้ารับการอบรม มีความรู้ในหลักธรรมของศาสนา โรงเรียนบ้านนางหลง จัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา สอดแทรกไว้ในคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในแผนการจัดการเรียนรู้ โดยนักเรียนโรงเรียนบ้านนางหลง มีความประพฤติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนมีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน โดยมีผลงานครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรม ทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับชาติ โรงเรียนบ้านนางหลงมีสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด โรงเรียนมีวิธีการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยการประชุมสื่อสารสร้างความเข้าใจ สร้างแกนนำโดยการคัดเลือกครูแกนนำร่วมกับสภานักเรียน มีการประชุมระดมสมอง มีการจัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการกำหนดวิธีการบรรลุเป้าหมาย โดยการวางแผนจัดทำโครงงานคุณธรรม การเป็นแบบอย่างที่ดี การพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการพัฒนาคุณธรรม บูรณาการคุณธรรมในการเรียนการสอนในชั้นเรียน การบูรณาการคุณธรรมในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการกำหนดเครื่องมือสำคัญในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย โดยการสื่อสารสร้างความเข้าใจทั้งโรงเรียน เพื่อทราบเป้าหมายและทิศทางการดำเนินงาน การสร้างแกนนำครูนักเรียนเพื่อขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย มีการนิเทศติดตามภายใน การส่งเสริมสนับสนุนการเสริมแรงในรูปแบบต่างๆ การสร้างกลไกการมีส่วนร่วม การทบทวนหลังการปฏิบัติงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประเมินผลและการนำผลการประเมินไปพัฒนาการดำเนินงาน รวมถึงมีการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ให้ผู้ปกครอง ชุมชน ได้รับทราบ เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณธรรมให้กับนักเรียน โดยมีการดำเนินงานที่เกิดกับผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครู ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของนักเรียน รวมถึงผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน จากการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยมีความร่วมมือจากทุกฝ่าย ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำงาน มีการวางแผน การทำงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารให้ความสำคัญและเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีการพัฒนาโรงเรียน ทำให้เกิดองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดี ทำให้โรงเรียนบ้านนางหลง ผ่านการพิจารณารับรอง ผลการตรวจสอบคุณธรรม โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว